คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะถ้าทุกคนไม่กดไลค์กดติดตามหมาตัวนี้จะตายนะครับผม โอ้โหทุกคนตอนนี้หมาตัวนี้ก็แปลงร่างนะทุกคนโอ้โหหมามันดีใจนะครับโอ้ไปดูคลิปกันต่อกันเลยดีกว่าทุกคน
ไม่ผ่านอะไรอีกคุณอะมาแย่งทำไมวะ ก็บอกแล้วไหมว่าไม่ให้แย่งเป็นตืดอะไรของคุณฮะ
<laughs> โอเคก็ผมก็วันนี้อยู่กับพี่ฟรีโตสเหมือนเดิมทุกคนนะแล้วก็วันนี้นะครับพี่ฟรีโตสจะมาช่วยพี่หวานกันนะทุกคนนะก็วันนี้พี่ฟรีโตสได้ทำการแปลงร่างเป็นเสาหลักความรักหรือว่ามิตสึรินั่นเองนะครับทุกคนนี่ทุกคนนะก็มิตสึริก็มีประมาณ6กระบวนท่านะครับ skill ก็มีประมาณนี้นะครับก็เป็น skill แบบว่าเป็น สีชมพูทุกคนนะแล้วก็นางมิตสึริเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะทุกคนก็คือนี่ครับไม่ใช่เฉพาะตัวดิดาบของเขามีเอกลักษณ์เฉพาะนะก็คือ เนี่ยมันจะโค้งๆแปลกๆทุกคนเนี่ยเห็นปะคือแบบ คือผมดูอนิเมะคือผมยังงงนะว่ามันจะตัดคออสูรได้ยังไงนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็วันนี้นะครับก็เห็นน้องๆเม้นก็ว่าเบื่อนะครับเบื่อแบบเสาหลักช่วยครับมันไม่มีอะไรตามจีบไปทั้งคลิปอะไรเงี้ยครับเดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจให้พี่หวานทำกันด้วยนะผมนะก็จะไปดูคลิปนี้นะก็ขอคนละ1ไลค์นะครับขอให้ครบ 5,000 ไลค์นะทุกคนนะแล้วก็ถ้าอยากให้แกล้งหรือว่าช่วยมันโดนอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมนะก็ถ้าพร้อมแล้วก็ดูคลิปกันเลยดีกว่าไปกัน
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะยาฮู
โหหวานอยู่อย่างไกลเลยครับตอนนี้
ก็นั่นแหละทุกคนก็คือหวานยังไม่สบายเหมือนเดิมนะคะยังไม่หายดีเลยก็อาจจะมีคำพูดที่แบบว่าแปลกๆหรือว่าสำเนียงแปลกๆหรือว่าอาจจะตัดออกแบบชิบชับชิบชับเพราะว่าหวานเจ็บคอนะคะ
ชิบ อย่าลืมไปให้กำลังใจพี่หวานด้วยกันด้วยนะครับ
ก็วันนี้นะคะเราจะมาเอาชีวิตรอดใน mod ของคิมิสุโนะเยบะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรกันเช่นเคยนั่นเองนะคะแล้วก็นี่ก็คือหวานกำลังกดแท็บอยู่นะคะซึ่งไม่มีชื่อใครหวานรับประกันหวานการันตีว่าไม่มีใครในเซิร์ฟนอกจากหวานแน่นอน
เย้ คือพี่ใช้คำสั่งปิดแท็บอยู่นะครับก็คือหวานไม่สามารถกดเห็นพี่นะครับ
เฮ้อ ไปทุกคนเราไปเอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่านะคะชึบ
นี่เอาชีวิตรอด
นี่ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงแบบว่าทุ่งหญ้าโง่ๆ
งง
ที่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ต้นไม้แล้วก็ดอกไม้มี
งง เดี๋ยวภารกิจวันนี้นะครับผมจะให้หวานฆ่าอสูรด้วยดาบไม้โง่ๆนะทุกคนแล้วก็คือถ้าหวานฆ่าได้ตามที่ผมกำหนดนะครับ
หมูโง่ๆ แล้วก็ หมูโง่ๆเหมือนกัน ไปช่างมันเถอะ เราจะมาตัดไม้กันดีกว่านะคะทุกคนเราจะแบบว่าจะคราฟเป็นดาบถ้าเราแบบว่าไม่ได้ดาบของนักล่าอสูรนะคะแล้วก็จะเอาดาบแบบดาบไม้ปกตินี่แหละค่ะทุกคน
คือหวานจะได้เป็นนักล่าอสูรนะครับ
เพราะว่าการที่แบบว่าจะเจอแบบนักล่าอสูรหรือว่าอสูรอะไรเงี้ยมันจะต้องเจอแบบตอนค่ำๆมืดๆอ่ะมันถึงจะออกมาให้เราเห็นนะคะ
ใช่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 
มา ได้ไม้มาละมาครับ
หวานน่าจะหิวนะเราให้อะไรดีอ่ะให้อูด้งไหมอูด้ง
อะไรไม่ได้เมาล้วนทุกคนเจน มา ก้อนเอามาตัวครับอันนึง
น่าจะหิวนะครับอ่ะให้อูด้งน่าจะกินไม่ได้นะ
เชฟเอ้ยอุด้งเอ้ยอุด้งมาได้ไงอ่ะแต่เรากินไม่ได้นะกินไม่ได้มันเป็นแค่พอทุกคนเนี่ยมีควันด้วยดิเจ๋งปะเจ๋งนะมาเราจะมาคราฟสติ๊กกันก่อนนะคะนี่สติ๊ก
กินไม่ได้ เจ๋ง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  เราโยนอะไรดี
แล้วก็ เราจะคราฟดาบใช่ไหมสติ๊กเอาอันเดียวพอมาดาบไม้ย่าเอ้ยแล้วก็คราฟอันนี้ด้วยที่ขุดเพราะว่าหวานขี้เกียจเอามือขุดนะมาโอเคไป
มีหวานแล้วต้องเอาชีวิตรอดนะครับตอนนี้
แล้วก็เอาอุด้งไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวอุด้งจะเหงานะคะว่าทิ้งฉันไว้คนเดียวงั้นเหรอ โอเคฉันจะไม่ทิ้งนายพวกอุ้ยอันนี้เหมือนดอกฟูจิเลยทุกคนแต่หวานจำชื่อไม่ได้ว่ามันคือดอกอะไรอะ
ช่วยเป็นอะไรดีอ่ะแปลงร่างเลยแล้วกันผมไม่รู้ว่าผมจะออกมาตอนไหนดีอ่ะคิดไม่ออกทุกคนนะ
ดอก ปล่อยมันไปเถอะไป <laughs> ไปทุกคนเราไปแบบว่าหาตัดไม้ที่อื่นกันดีกว่านะหรือว่าเราจะขึ้นเขาดีเเราขึ้นเขาดีกว่า
จิบโอเค กินนม นี่ เราจะสะกดรอยตามหวานทุกคน
เพราะว่าบนเขามันอาจจะมี
นี่ stalker จึบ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 สะกดรอยตาม
เพราะว่าบนเขานะคะมันอาจจะมีแบบว่าพวก
จึบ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 
อสูรอยู่ก็ได้นะซึ่งเรามีดาบแล้วนี่ไงชิงชิงก็มาสิ
ดาบแค่นั้นจะสู้อสูรได้เหรอ
โอ้ยกระติกกระติกกระตุกกระติกกระติกกระตุก
กระติก
เจ้าหมู
what the fuck กระติกผมไม่รู้จักกระติกเหมือนกัน
มาเป็นอาหารให้ฉันซะ
อุ้ยฆ่าหมูด้วยอ่ะ
พระเจ้าเอาพระเจ้าเอ้ย
เฮ้ย
ตกใจหมดใครน่ะ
เฮ้ย ฉันเขินเธอจังเลยอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวนะ อ้าวนั่นมันมิสซิริไม่ใช่เหรอทุกคนที่เราไปแกล้งจีบกันอ่ะ
ใช่ เขินมิสซิลิรู้สึกว่าจะขี้เขินนะครับ
เอาแล้วทุกคนเล่นมิสซิริเยอะมิสซิริมาหาจริงๆเลย
เฮ้ย ใช่เรามาเอาคืนทุกคน
สวัสดีค่ะคุณมิสซิริสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะ
แต่ว่า ถ้านับตามอายุมิสซิริเป็นน้องหวานนะทุกคนสวัสดีค่ะมาทำอะไรตรงนี้คะอะไรอ่ะป้ายด้วย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคือต้องมาเป็นป้ายทุกคน
ฉันแค่หลงทาง
โอ้หวานมืดมากเลยทุกคนเดี๋ยวหวานขอปรับภาพแป๊บนึงนะคะ video setting แล้วก็อันนี้เป็น
นี่เราจะพากย์เสียงตามมาด้วยนะครับ
bright แล้วกันนะ brightness เป็น bright
แล้วเฮ้ยโยนท่านในวิชั่นให้ดีกว่า
มาอะไรเอ่ยสวัสดีค่ะฉันแค่หลงทางหลงทางเหรอคะ แล้วอุ้ยขอบคุณมากค่ะงั้นปรับอันนี้ลงดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวเราจะแหลกเอานะคะหลงทางจะไปไหนคะให้ฉันจะพูดว่าเรานำทางก็ไม่ได้เลยสิทุกคนเพราะเราไม่รู้ทางเลย
จะ กลับที่พัก
เดี๋ยวขอดูก่อนนะแถวนี้มีแบบว่าหมู่บ้านหรือเปล่าอย่าลูกอย่าลูกอย่าลูกอย่า
น่ะเธอไม่กลับบ้านหรอ
เฮ้ยเอ้ยนั่นไงอสูร
ที่นี่อันต
เอ้ยไม่ใช่อสูรเอ้ยนั่นมันเคียวจูโร่เคียวจูโร่นั่นมันเสาหลักเพลิงนี่เสาหลักเพลิงนี่ทุกคนโอ้แล้วมันไม่มีหมู่บ้านแถวนี้เลยอะนี่มิสซิริมิสซิริน่ะคุณไปกับคุณเคียวจูโร่ก็ได้นะน่ะเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
รายนะ ไหน ไม่ไปไม่ไปเราจะไปกับเธอคนเดียว
เขาอาจจะรู้ทางแบบว่ามากกว่าเพราะว่าเขาเป็นแบบว่าเสาหลักอาจจะเข้าใจกันดีจะกลับที่พักน่ะแล้วที่พักเธออยู่ไหนอ่ะเธอไม่กลับบ้านหรอที่นี่อันตรายนะคือเรายังไม่มีบ้านน่ะคือเราเพิ่ง
อ๋อ
เข้าโลกนี้มาเองนะ
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะจ้าพระเจ้าหมูฉันขอนายเป็นอาหารหน่อย
<laughs> สงสารมันที่หายเลยทุกคนหมูเนี่ย
โอเค แล้วบ้านเธออยู่ตรงไหนอ่ะแบบพอจะจำทิศทางได้ไหมฉันจะได้แบบว่าพากลับไปอะไรเงี้ยแบบเธอเดินมาจากทิศนั้นทิศนี้อะไรเงี้ย
จำไม่ได้อ่ะ เธอมองไม่เห็น
จะได้แบบว่ารู้ทางกลับบ้านนะ
หรอ หรอเอาลบไม่ได้เอานี่ไปใส่
จำไม่ได้อ่ะเธอมองไม่เห็นหรอมองไม่เห็นอะไรอ่ะเอานี่ไปใส่อ๋อเอ้ยขอบคุณมาก
นี่งูของโอบะไน
แต่มันก็ได้อยู่นะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนโดนน้ำยาเนี่ย
เป็
night vision มันก็เลยแบบใส่กับไม่ใส่ไม่ต่างกันเท่าไหร่
นของ แฟนฉันเอง
เดี๋ยวนะแล้วเธอมีงูของโอบาไนได้ไงอ่ะ
ก็เป็นของแฟนฉันไง
อีหรือว่าพวกเธอสองคนกิ๊กกันอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยเอ้ย
มีเขินด้วย
เอ้ยเขินเขินเขิน
เอาเลยทุกคนเรือหวานจะเป็นจริงแล้วเป็นของเฟชเองนะ <laughs> ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียวแม่มีเขินด้วยโอ้โห
เอ้ยเขิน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 
ไม่ได้เลยนะแต่งั้นเรา ไปทางนี้กันดีกว่านะตรงนั้นมันค่อนข้างจะโล่งแล้วก็อาจจะมีอสูรเยอะนะแต่ว่าคุณเคียวจูโร่น่าจะจัดการแล้วแหละเดี๋ยวเราขึ้นที่สูงกันดีกว่าเราจะได้รู้แบบว่า
ได้เลย <laughs> โอ้เหมือนผมเห็นเขา
ทิศทางหมู่บ้านอะไรเงี้ยให้จ้าให้จ้า
เฮ้ยชึบ
โอเค อู้ดาบเธอสวยมากเลย
ใช่ดาบผมยาวมากเลยครับตอนนี้
เป็นดาบที่แบบว่าฉันว่าแปลกที่สุดในบรรดาแบบเสาหลักแล้วนะเฮ้ยกระโดดไกลจังอะเอื้อโอเค
เฮ้ย ปกติแล้วครับผมโดนไกล
โอเค อึ๊บทึบ
โอ้ในวิชาผมจะหมดโอ้โหตอนนี้คือ
เอาเธอหายไปไหนเอาอยู่นั่นโอ้โหถ้าเราโดดลงไปเราต้องเจ็บหนักแน่เลย
ทุกอย่างกำลังมืด
แล้วเราไม่มีอาหารด้วยเธอมีอาหารไหม
เราก็ต้องปายาให้มันใช่ไหม
เธอพอจะมีอาหารติดตัวไหมอะเราแบบว่าหิวมากเลยอะ
มีฉันมีอาหารอยู่นะเดี๋ยวฉันหาให้เอาอะไรดีอ่ะ
ไหนขออาหารหน่อยขออาหารหน่อยเอ้ยขอบคุณขอบคุณนี่มันเนื้อหมูป่าใช่ไหมเนี่ยเอ้ยเรารับไม่ได้ได้ละ
เอาน้ำไหมคะ
เนื้อของเพื่อนอิโนสุเกะนะทุกคน <laughs>
ไหมคะไหมคะพิมพ์ไม่ถูกหรอกทุกคน
เอาน้ำไหมคะก็ได้นะคะก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาค่ะเดี๋ยวนี้เราเก็บเข้าตัวกันอันนี้เอาไว้ตรง
นี่เอาน้ำไป
อ่ะโอเคโอ้ยขอบคุณค่ะเนี่ย water โอเคขอบคุณค่ะ ดื่มดื่มดื่มฮ่าสดชื่นมากเลยขอบคุณนะคะ
อยากเป็น
เราจะไปที่ไหนกันดีอ่ะมิซึริ
นักล่าอสูรไหม
อะไรหรอเธอจะพิมพ์อะไรอ่ะ
ฉันมีภาร
อยากเป็นนักล่าอสูรไหมอยากเป็นนะแต่ว่าแบบว่าฉันมีแค่ดาบง่อยๆอ่ะแบบดาบไม้อะไรเงี้ยฉันมีภารกิจให้ทำภารกิจอะไรอ่ะ
ต้องใช้ดาบ
โหคือแบบทำภารกิจปุ๊บจะได้เป็นเลยเหรออุ้ยน่าสนใจน่าสนใจโอเคฉันรับฉันรับฉันรับฉันมีดาบกับที่ขุด
นั่น ฆ่าอสูร 5 ตัว แล้ว
น่าจะสู้ได้อยู่แหละ
จะให้ดาบ
อุ้ย ฟ้าผ่าเหรอ หูดังมาก ต้องใช้ดาบนั่นฆ่าอสูร5ตัวแล้วฉันจะให้ดาบดีๆโอเครับคำท้าโอ้โหแล้วดาบอันนี้มันจะไปสู้อสูรได้ไหมเนี่ยทุกคน
นั้นไปล่า
ขนาดเราแบบว่าเอาชีวิตรอดปกติอะแล้วใช้ดาบของแบบเสาหลักอะฆ่าตัวเดียวยังยากเลยอะ
อสูรกัน นี่อ่าน
แล้วนี่จะรอดไหมเนี่ยนั่นไปล่าอสูรกันโอเคไปงั้นเราไปที่โล่งๆตรงที่เดิมดีกว่าเพราะอสูรน่าจะเยอะ
นี่
อย่าอย่าเอ้ยติดติดติดโอ้ค่อนข้างจะกระตุกพอสมควรนะคะทุกคน
ไม่มีอสูรเลยมีแต่พวกสกงสเกลนั่นไงอสูร
เฮ้ยนี่ทันจิโร่สวัสดีทันจิโร่ แล้วตรงนั้นใครบ้างวะน่ะโอ้มีซอมบี้กับวัว
หวานนี่ชอบเห็ นพวกนี้บ่อยจริงๆ
เยอะแยะไปหมดเลยมี skeleton ด้วยมี Enderman ด้วยไม่ได้ไม่ได้เราโอ้โหทำไม
ทางนี้เธอหันมาเธอไม่หันมาเลยหันมาเร็วหันมาเร็วหันมาเร็ว
skeleton เยอะจังอะ เฮ้ย เยอะเกินไปเปล่า นี่อันนี้คือทันจิโร่สวัสดีทันจิโร่
อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยหันมา
เนี่ยอันนี้ก็นับเป็นอสูรเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวนะเราเจอฝาแฝด
นับเป็นอสูรไหมอะ เฮ้ยเราจะ
เมื่อกี้อสูรมันยืนอยู่ด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมิซึริ vs มิซึริมิซึรินี่แฝดเธอหรือเปล่าเดี๋ยวนะมิซึริกับมิซึริ
อีนางตัวปลอม
เฮ้ พวกเธอหน้าเหมือนกันเลยดาบเหมือนกันเลยพวกเธอเป็นแฝดกันใช่ไหมเนี่ยอีนางตัวปลอมอ้าวปลอมเฉยเลย เอาตีกันซะแล้วเราปล่อยเขาไปดีกว่าทุกคนเราไปหาเอ้ยหมายเห็นหัวอะไรสักอย่างหัวอสูรหรือเปล่านั่นใช่จริงๆด้วย
นี่มาสู่แล้วทุกคน
นี่เน่อ้าวนี่เน่นี่นี่อุ้ยทุกคน
นี่ดูสิหวานจะสู้ได้หรือเปล่า
มันแรงเกินไปมันแรงเกินไปอ่ะหวานจะไปฆ่าอสูรได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องมอบ ของเพิ่มพลังให้หวาน
เฮ้ยคือแบบเหมือนที่หวานพูดอะแค่ดาบปกติดาบเสาหลักยังยากเลยมาเราดาบนี้ดีกว่าทุกคนนี่คิริน
เอาไม่ซื้อจัดการ นี่เราให้ยาเขาเรียกว่าเพิ่ม damage หวาน
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากอย่างน้อยก็ได้กินแล้ววะ
อยู่ไหนอ่ะนี่ไง
มาพร้อมแล้วใส่ชุดก่อน
ให้ยาเพิ่ม damage
ขอบคุณมากขอบคุณมากโอเคทุกคนเราเจอเป้าหมายของเราแล้วโอ้มันมีสองตัว
นี่ หวานจะฟันแรงขึ้นนะครับ เอา
มันมีสองตัว
หวานได้ดาบมันตั้งแต่เมื่อไหร่
มันมีสองตัว
ไม่ได้หวานไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดกฎผิดกฎผิดกฎ
มันมีสองตัว มันมีสองตัวโอเค หนึ่งสองสองแล้วคุณอย่ามาแย่งดิคุณอย่ามาแย่งสิเดี๋ยวก็หาว่านั่นนั่นนี่ผิดอะไรอีกแล้วคุณน่ะคือมันยากมากเข้าใจไหมกว่าจะดาบไม้ได้อะ
นี่มานี่ก่อน ผิ ดกฎ ต้องใช้ดาบไม้ ต้องใช้ดาบไม้ครับต้องใช้ดาบไม้
ดาบไม้ฆ่ามันยากมากนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ให้ตายสิทำไมถึงได้เป็นคนที่น่ารำคาญขนาดนี้กันนะ
เอ้าด่าทำไมอ่ะโหทุกคนดูพี่หวานน้ำมันด่าไม่ใช่ลิ
มิสซิลี่เป็นคนอย่างนี้อะทุกคน ช่างเถอะอย่างน้อยเราก็ได้ชุดแล้ววะเฮ้ยมันจะยิงเราว่ะ โอเคทุกคนเราเจอเป้าหมายของเราละเจ้าอเล็กยังไงล่ะอเล็กยังไงล่ะอเล็กยังไงล่ะอเล็กอเล็กอะเดี๋ยวนะ
นี่ นี่ช่วยนิดหน่อยแล้วกัน เอ้ย
โอเคนี่ถือว่าฉันฆ่าแล้วเพราะฉันตีเขาไปแล้วฮ่าฮ่าหนึ่งหนึ่งแล้วทุกคนหนึ่งแล้วทุกคน
ถือ เอ้ย ให้เอ้ย
เราจะเอาแค่ตัวแบบตัวเล็กตัวจ้อยนะทุกคนถ้าเอาตัวใหญ่มากเราคงตายตั้งแต่แบบยังไม่ทันเริ่ม เดี๋ยวขอกินก่อนเดี๋ยวนะเหมือนเห็นแล้วเอ้ยนี่ไงทันจิโร่
เดี๋ยวตาม support หวาน ตามให้ยาสเต็งจะได้ฟันแรงๆนะครับ
ทันจิโร่ อะไรอสูรไปไหนหมดอะอสูรแบบปกติอะอสูรแบบอสูรจริงๆอะไม่ใช่อสูรของ Minecraft อะหาก่อนนะ
เสกมาอยู่กลางเสกก็อยู่กลางเสกก็อยู่
หาก่อนนะหรือว่าเขานับไหมอะถ้าเป็นพวกซอมบี้ skeleton อะไรเงี้ยนับไหมอะ
ไม่นับไม่นับไม่นับ
คุณนับหรือเปล่าคุณโอ้โหโอเคโอเค
นี่ครับหวานจะสู้ได้หรือเปล่า
โอเค โอเคโอไม่โอแล้ว
น่าจะสู้ได้นะผมว่าน่าจะสู้ได้
ไม่โอแป๊บนึงโอแหละโอเออโอเอ้ยสองแล้ว
จริง นี่ได้สองได้สอง
สองสอง
ได้สามเก่งมากเก่งมากเลยเก่งมากเลยนี่หวานเก่งมากเลยครับทุกคน
สองสาม โอ้ ทุกคนเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย สามนะอันนี้สี่นี่ห้าเออนั่นไงใช่ไหม
โอ้นั่นตัวอะไรเนี่ยโอ้นั่นฮันเทนงูอย่าไปสู้
โอ้อันนั้นมันตัวโอ้อันนี้ตัวโหดเกินไม่เอาไม่เอา
นั่นมันก้างขึ้น
เราขอผ่านก่อนทุกคน
ที่สี่
ตัวนั้นมันโหดเกินมันเป็นแบบพวก12อสูรจันทรามันโหดเกินไม่เอา
โอ้เสียงดัง
เราไม่ยุ่งดีกว่า
เสียงดัง
แค่เนี่ยเรามาจัดการเจ้าพวกตัวเล็กตัวจ้อยดีกว่า
เสียงดังมากทุกคน
นี่เจ้าม้าตัวน้อยเจ้าม้าตัวจ้อยว้า
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยนี่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
อสูรมาสองตัวไม่ได้ไม่ได้เราขอกินแอปเปิลก่อน
นี่
อันตรายว่ะเดี๋ยวนะ
เราช่วยเธอเอง
เดี๋ยวนะโอ้โหแมงมุมเธออย่าเพิ่งมาสอดได้ไหมแมงมุมอย่าเพิ่งมาสอดครับเฮ้ยสี่
นี่ได้สี่แล้วทุกคนตัวที่ห้าเรารัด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 ทุกคนเรารัด
สี่ตัวนี้ตัวที่ห้าตัวที่ห้าตัวที่ห้า เฮ้ยคุณอย่ามาแย่งดิเฮ้ยห้าโอเคห้าละมา
เรารัด ไม่ผ่าน
ห้าแล้วมาเอาดาบมาวิกระตุกกระตุกทุกคนหวานมองไม่เห็นไม่ผ่านไม่ผ่านอะไรอีกคุณอะมาแย่งทำไมวะ ก็บอกแล้วไหมว่าไม่ให้แย่งเป็นตืดอะไรของคุณฮะฮะเนี่ยอะคุณดูนะดูนะอะครบยัง
<laughs> เก่งมากนี่
เหลือหนึ่งตัวเนี่ยครบยังครบแล้วนะ
ครบแล้ว
ครบแล้วแหละเออคุณไอ้เหี้ย
เอ้ามาด่าทำไมอ่ะ
ดาบอะดาบมา
นี่ไงเอา
ทิ้ง ไหนอะดาบ
นี่ไงดาบ
นะก็แค่เนี้ยคุณอย่ามาโกงนะคุณยังเด็กอยู่อย่าไปหัดโกงนะเป็นคนโกหกมันนิสัยไม่ดีนะรู้ตัวเปล่า
นั้นฉันไปละ
ถึงคุณจะเป็นเสาหลักแต่คุณก็ไม่มีทางมาโกงได้นะนั้นฉันไปละโอเคโอเคเงี้ยโอ้โหมีเงี้ยด้วยขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะเจอกันนะ
เงี้ นี่ครับ
มาก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ว้า
ก็เอ้ยคลิปนี้ขอสัก 5,000 ไลค์นะครับส่วนผมจะมีน
โอ้ my god
หวานด่าทุกคนว่าผมจะยอมนะครับผมไม่ยอมหรอกนะผมจะฆ่าหวานทิ้ง
ให้หวานแล้วก็คุณ มิสซิลีด้วยนะคะแล้วก็นี่งูของโอบาไนนั่นเองซึ่งก็คือแฟนของมิสซิลีนั่นเองนะคะ
ผมจะฆ่าเธอทิ้งผมจะฆ่าทิ้ง
ก็ถ้าอยากเจอตัวไหนหรือว่าเจอใครก็คอมเมนต์มาบอกหวานได้นะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ผมจะฆ่าทิ้ง ฆ่าไม่ได้ว่ะไม่ตายว่ะ
เอ้ย